ล้มลุกคลุกคลานแต่ก่อนผมอยู่ฝั่งนู้นใช้เวลามากคนไม่เห็นไม่รู้จัก
สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่บ้านโป่งอร่อยชัวร์ channel นะครับ ยังอยู่กับคำว่าตำนานนะครับ แน่นอนฮะ เราจะพาไปทานอาหารระดับตำนานเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ผมนัดพี่กุ๊กนะครับ เชฟกุ๊กของเราครับ อยู่ที่ศาลเจ้าแม่นะครับ ริมแม่น้ำของบ้านโป่งนั่นเอง พี่กุ๊กช้ามากฮะ ไม่เคยที่จะตรงเวลาเลย อ้าว
อ้าว
พี่กุ๊กสวัสดีพี่
โห ผมก็มาตั้งนานแล้วเนี่ย
เราทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โหผมก็เนี่ยกวาดไปทั่วแล้วเนี่ย
โอ้นี่วันๆทำกี่งานเนี่ย วางไม้กวาด เพราะพี่ต้องพาผมไปทาน เชฟกุ๊กวันนี้จะพาปิ๊กไปทานตำนานที่ไหน
ขนมจีนป้าคิงครับขนมจีนป้าคิงเนี่ยจะมีทั้งขนมจีนมีทั้งขนมหวานนะครับแล้วก็ขนมจีนเขามีขนมจีนไม่บอกดีกว่า
ครับ ไม่
ไม่บอกเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปดูใช่ครับผม
บอกดีกว่าเดี๋ยวไปดูแล้วไปชิม พร้อมแล้วไปกันเลยไปพี่วาง
มา มา
ไม่วางไม้กวาดไปมอไซค์
มาเร็ว เอาเหรออ๋อโอเคมา
ไปเร็ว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  เส้นทางกันไปร้านขนมจีนนะครับ เริ่มต้นจากวงเวียนช้างครับวนวงเวียนนะครับ และเลี้ยวซ้ายไปทางริมแม่น้ำครับ ตรงไปนะครับนิดนึงผ่านแยก 1 แยกครับ ผ่าน4แยกนะครับ ตรงไปอีกนิดนึงครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือถึงแล้วครับ กับร้านขนมจีนป้าคิงนั่นเองครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับ ขนมจีนป้าคิง
ครับป้าคิงครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่กับรุ่นที่ 2 นี่คือลูกชายของป้าคิง
ครับ ใช่ครับ
พี่หน่องนั่นเอง
พี่หน่องครับ
สวัสดีพี่หน่องด้วยครับ
สวัสดีพี่หน่องครับสวัสดีพี่หน่องครับ
สวัสดีพี่หน่องครับเอาครับพี่หน่อง นี่คืออาหารทั้งหมดนะครับ อยากให้พี่หน่องแนะนำทีละอย่างเลยครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่ก็แกงเขียวหวานไก่ครับ
แกงเขียวหวาน
น้ำยาป่าน้ำพริก
น้ำพริกเนี่ยเข้มข้นเลย
ครับ แล้วก็อันนี้คือ
นี
นี่
ขนมจีนซาวน้ำครับ
่ทีเด็ดเลยนี่
ดีเด็ดครับ signature ของที่ร้านนี่เลยนะขนมจีนซาวน้ำครับ
น้ำครับ
ว่าหาทานได้ยากมาก
ใช่
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากขนมจีนนะครับ มีขนมหวานด้วยนะพี่
ขนมหวาน
นี่ข้าวเหนียวตัวดำครับ
ครับ อ่า
อันนี้ฟักทองแกงบวช
ข้าวซอยแกงบวชครับเป็นเรื่อง
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยอดฮิตของร้านใช่ไหม แต่ว่า
ใช่ใช่นี่
นอกนั้นยังมีอีกหลากหลายอย่าง
มีหลายอย่างครับ
นะครับ โอเค ก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับ ขออนุญาตถามพี่หน่องว่าร้านขนมจีนป้าคิงเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
สมัยก่อนรุ่นแม่ครับ
ครับ
ทำตั้งแต่สาวๆแล้วก็ทำมามี60 ปีได้
โอ้โห
60 ปี
ได้
กว่าจะถึงวันนี้ปี
ครับ
63 ผ่านอะไรมาบ้างครับ
ล้มลุกคลุกคลานก็มีมามากแต่ก่อนผมอยู่ฝั่งนู้นกว่าจะย้ายฝั่งนี้ใช้เวลามาก
นั่น
ครับ
อืม
คนไม่เห็นไม่รู้จักไอตอนที่อยู่ฝั่งนู้นย้ายฝั่งนี้คนหาไม่เจอไม่มีคนเลย
ครับ ครับ
อื
โอ้
ม
แค่นั้น
คือ
คือคนมาถึงก็มองแต่ฝั่งเดิม
ได้ฝั่ง
อ่
ครับ
เดิมฝั่ง
า
ครับ
กว่าจะใช้เวลาต้องมีเนี่ยรวมปีที่3ที่ย้ายมาจากนู้นฝั่งนี้
โอ้โห
คนกว่าจะรู้
นี่แหละนะ
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับ 3 ปีที่ผ่านมาเราจะเลิกไหมทำอย่างอื่นไหมเคยคิดบ้างไหม
ยังฮะเราก็ต้องสู้ต่อ
โตสู้ต่อนะ
แต่ต้องใช้เวลา
ครับ
ใช่ครับใช่
ต้องอดทนเลย
ต้องอดทน
เหนื่อยมาก
อืม
คิดว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับหรือเสน่ห์ในการมัดใจลูกค้าครับ
ความอร่อย
ครับ
ราคาก็ไม่แพงมาก
อืมใช่ ครับไม่แพงนี่เรื่องจริง
ราคาเอื้อมถึงได้
นี่เรื่องจริงเลยครับครับ
ครับ
100นี่คุณสามารถกินได้หลายอย่าง
ใช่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 
100นี่กินครบเลยนะ
ครบได้เลยครับ
เรื่องราวผ่านไปแล้วทีนี้เราต้องมาชิมกันบ้าง
ครับผม ครับผม
นะครับเราเริ่มจากอะไรดี
แต่พี่น้องแนะนำหน่อยให้ชิมอะไรก่อนดีครับพี่น้อง
พี่ลองแนะนำก่อน
อ้าวแกงเขียวหวานก่อนแน่นอน
แกงเขียวหวานก่อนเลยนะ ปิ๊กชิมแกงเขียวหวานสิ
เอ้ย รอจังหวะนี้
หลอก ให้ปิ๊กชิมไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะซัดซาวน้ำครับ
แหม นี่นะครับ
ใช่
คือตรงส่วนน่องส่วนอะไรมันก็จะมีความเป็นกล้ามเนื้อมากกว่า
มันแน่ แน่นกว่าเนื้อมันแน่นเวลาต้มแล้วมันจะไม่เปื่อย
ครับ
หอมอ่ะ
นะ
หอม
ได้ถึง
หอมกลิ่นกะทิพี่
นะ
พริกแกงเราก็ทำเองด้วย
หอม ครับ
โอ้พี่ยังทำเองด้วยครับโหสุดยอดเลยครับนี่
ครับ
น้ำพริกนี่ที่ผมดูนี่ดูดิกุ้งแห้งนี่คือกุ้งแบบกุ้งแห้งนี่เน้นความเข้มข้นนี่แบบ
ถั่วลิสงไม่ต้องกลัวหืนนะเราทำเอง
นี่ครับ
คั่วกับมือ
นี่แหละครับผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่จะมัดใจคนกินได้เนี่ยในส่วนประกอบของในแต่ละเมนูเนี่ยคือใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบนะครับ
อืม อืม
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำพริกครับน้ำพริกนี่น้ำพริก
โอ้
น้ำพริกแต่เด็กๆเรียกน้ำถั่ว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 
เออ
นี่ครับ เข้มข้นครับ
อืม
รสชาตินี่เหมือนสมัยที่ผมเรียนไปกินเลยครับ เหมือนกันเลยครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อ่ะไหนไหนไหนขออนุญาตนะครับ
สมัยเป็นนักเรียนนะเลิกเรียนเสร็จแล้วผมต้องเดินมานะนี่เดินผ่านนี่มาผมแวะกินป้าเข่งขายนักเรียนเยอะเลยนะตอนนั้นจำ
นะ
โอ
ได้เลยครับแน่นอน
้ สมัย40 ปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เฮ้ยไม่บอกอายุตัวเองยังไงเนี่ย
อืมอืม
นี่ลองน้ำยาป่าน้ำยาป่าที่ทีเด็ดมากนะครับ
หอมถั่ว
น้ำยาป่าเนี่ยผมบอกให้ฟังเลยว่า ผมกินที่อื่นนะน้ำใสๆแต่ที่นี่มันเข้มข้นอ่ะเนี่ยดูดิ
น้ำพริกหอมถั่วมากหอมถั่วมาก
เข้มข้นมาก
แล้วผักนี่สวยงามนะดูสดใหม่ตลอดดูผัก
ผักลวกทั้งนั้นเลย
ผักลวกนั้นเลย
นะฮะ ฮะผักดอง
นี่ครับนี่ครับน้ำยาป่าครับ น้ำยาป่า คุณดูครับเข้มข้นขนาดไหนเห็นเป็นเนื้อเลยนะครับไม่ได้ใสๆนะเนี่ย
อืม
เหมือนมีกะทิอ่ะ
อ่ะทีนี้มา signature ของร้านบ้าง
signature ของร้านนะครับนี่ขนมจีนซาวน้ำเคยได้ยินไหม
นี่พี่ดอง อืม
เนี่ยขนมจีนซาวน้ำหากินยากครับตอนนี้ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยมีสับปะรดมีขิงมีน้ำกะทิมี
ถาม
มี
กุ้งแห้งบด
กระเทียมดองน้ำตาลน้ำมะนาว
น้ำตาลหลายอย่างมากเลยครับทำไมอย่างอื่นผมแยกมาแต่ซาวน้ำผมราดมาเลยเพราะว่าซาวน้ำต้องนี่
ทำไมอ่ะพี่ นี่
ต้องคนให้เข้ากันอย่างนี้ นี่นะครับ
อืม
คนให้เข้ากันอย่างนี้เลย
อืม
นี่แค่คนนะกลิ่นหอมขึ้นมาเลย
อืม
กลิ่นหอมของเครื่องปรุงของซาวน้ำนี่ขึ้นมาเลยเสร็จปุ๊บนี่เดี๋ยว
แม่ อืม
ผมไม่ให้ปิ๊กกินหรอกผมจะกินคนเดียวอันนี้
โอ้โหย
<laughs> นี่ครับซาวน้ำ
อือ
เดี๋ยว สุดยอดครับ
พี่คิดบ้างไหม
อ่ะคิดแล้วทีเนี้ย
คิดบ้าง <laughs> คิดบ้างไหมว่าผมจะอยากกิน
ลองกินดู นี่ อร่อยมากซาวน้ำที่ผมมาทีนะชุดหนึ่งไม่เคยพอผมนี่ต้องมี2ชุด
อืม
นะ
กะทิกับสับปะรดมันเข้ากันนะ
ใช่ครับ
อืม
นี่แหละครับสาวน้ำหวานเปรี้ยวอร่อย
หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอมขิงขึ้นมานะครับ
ทีนี้เรามาดูขนมหวานพี่หน่องแนะนำขนมหวานหน่อย
ข้าวเหนียวถั่วดำนะ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ต้องมีทุกวัน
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 ข้าวเหนียวถั่วดำต้องมีทุกวันนี่นะครับ
อืม
นี่ เดี๋ยวถั่วดำนี่ครับ
อืม
นี่มาเลยมาที่นี่เลย
อืม โอ้โห หูย
หวานจับใจอร่อยสดชื่น
อืม
อันนี้เป็นอะไรอีกอย่างครับ
อ่ะ
ฟักทองแกงบวช
ข้าวมันแกงบวชนะอันนี้ผม
ฟักทอง ฟักทองพริกชิมพริกชิม
พี่เกมนะครับ
เออพริกชิมพริกชิมพริกชิมฟักทองผมชอบอะไรที่เป็นกะทิเยอะๆนะครับอืม อืม อืม ละลายในปาก
ไม่ได้มีแค่เมนูแค่นี้นะครับจริงๆแล้วมันจะมีเมนูมากมายกว่านี้ครับท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าได้แวะเวียนมาที่ร้านขนมจีนป้าคิงนะครับก็จะเจอพี่หน่อง
อืม ครับ
คอยยืนบริการอยู่ข้างหน้านะครับก็มีอย่างอื่นอีกมีเต้าส่วนมีหมี่ผัดมีกล้วยเชื่อมแล้วก็ยังมีรสช่อง
ครับ ครับ ลมมี่
รวมมิตรผมไม่อยากบอกว่าอะไรอร่อยมันอร่อยทุกอย่างครับ
ครับผมอร่อยชัวร์ให้กำลังใจคนค้าขายหน่อยครับ
อร่อยชัวร์
ค้าขายมันต้องมีความอดทนท้อนะเมื่อไหร่เราเสร็จเมื่อนั้นเลยถึงคนจะน้อยเราก็ต้องสู้นะ
ต้องสู้ครับใช่ใช่ครับ
สักวันก็ต้องดีขึ้นมาเอง
นี่คือจากปากของคนที่ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาและตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างร้านขนมจีนแม่คิงนั่นเองวันนี้ขอบคุณพี่หน่องด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณพี่หน่องครับครับผมครับ
เรามีของที่ระลึกมอบให้พี่หน่องด้วย
ครับผม ครับ
เป็นผ้ากันเปื้อนครับจากช่องของบ้านโป่งอร่อยชัวร์ Channel ใส่ค้าขายได้เลย
โตเลยชัวร์ channel นะครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่หน่องครับ
ขอบคุณพี่หน่องด้วยครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทั้งทางเพจ Facebook และ YouTube บ้านโป่งอร่อยชัวร์ Channel ด้วยนะครับ